EP นี้จะพามาอัปเดตกัน
70-80%แล้วไหม
เฮ้ย สวยมาก
สวยไหม
สวยมาก
นี่แหละคือสิ่งที่กูรักมากกูจะอยู่กับมันได้ตลอดเวลา 24 ชั่วโมง
วันนี้เรามาวิ่งเปิดสาขาใหม่นะคะ
เราไม่เปิดสาขาใหม่
Grand Opening
เบียร์
เออตอนนั้นเป็นไงวะ
มึงก็แว้นมากเลยตอนนั้น
แหม
ขับรถผ่านไปผ่านมาไม่เข้ามาก็ถ่ายรูปลงโซเชียลซะหน่อย
จริงสีเด่นขนาดนี้
ว่าเรามีอะไรร่วมกันนะ
ใช่ครับ
ขอฝากลูกๆทั้ง 4 ของฟรังด้วยนะคะ รายละเอียดสามารถดูได้ใน description เลย
ถ้าเป็นเรื่องที่ไอทำ
วันนี้ใส่เอลิส Eat Mood Shoot เล่าให้ฟรัง
มึงไม่นับเลยเหรอ
1 2 3 สวัสดีค่ะ ขอเชิญพบกับแบงค์ธิติค่ะ วันนี้ขอมาในฐานะ
เอาจริงไหมกูขอพูดแบบนึงนะกูตกใจมากเลยกูนั่งกินน้ำอยู่มึงมาให้มาเลย
ฮะ ทิตินาลีได้ปะกูขอยืม1 วัน
ได้แต่มึงคือโปรเจกต์เสียงมึงนั่งข้างกูเราเป็นทิตินารีวันนี้
ทิตินารีวันนี้นะคะ
อยู่ในรายการอะไรรายการอะไร
เล่าให้ฟังจริงๆมีพอดแคสต์ด้วยนะชื่อรับฟัง
อ๋ออันนี้ไม่ใช่เหรอเออนี่รับฟังเหรอ
อันนี้เป็นพอดแคสต์หลายคนก็อาจจะเห็นจากข้างหน้าปกคลิปแล้วว่าเรามีอะไรร่วมกันนะ
ใช่ครับนี่เป็นการที่เราจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่าเรากลับมาร่วมงานกันในรอบ10 ปี
10 ปีใช่กูยังจำวันนั้นตอนเข้าบ้าน horrmones ได้อยู่เลยนะ
เออตอนนั้นเป็นไงวะ
มึงก็แวนมากเลยตอนนั้น
แหม กูยังมีความแบบเป็นแบบเด็กต่างจังหวัดที่แบบว่ากากันนะกากันแบบไม่กลัวอะไรอะไรเงี้ย
กันจริงตามมากอันนี้เรียกอ่านว่าอะไรอันนี้เรียกว่าอะไร
โอ้ยจำได้เหรอเมื่อก่อนกูเรียกว่าอะไรนะโชฟาโชฟาโชฟาคือผมโดนทุกคนล้อแบบผมเรียกโซฟาว่าโชฟา
โซฟา
เข้าปากผมมึงเข้าปากกู
แต่ว่าถือว่ามาไกล
มาไกลมากอยู่นะ
10 ปี
10 ปี
ถ้าให้ย้อนกลับไปบอกตัวเองตอน10 ปีที่แล้วจะบอกว่าอะไร
ทำแบบเธอดีแล้วค่อยๆโตเติบโตขึ้นมาแล้วก็เดินตามเส้นทางที่ตัวเองอยากทำ
happy กับทุกอย่างที่ผ่านมาเป็นแบบมันเป็นการเรียนรู้ของเรา
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ซึ่งจริงๆคลิปนี้อยากชวนแบงค์มาพูดคุยเรื่อง part ธุรกิจมากขึ้น
อือฮึ
เพราะว่าแบงค์เองก็เป็นคนหนึ่งที่แบบจากนักแสดงแล้วก็มาทำเป็นแบบเปิดร้านของตัวเองอะไรเงี้ยจุดเริ่มต้นมันมาไง
ใช่ นี่คือเราเล่าใหม่หมดเลยใช่ไหม
ใช่ไม่เราต้องทำเป็นไม่รู้มาก่อน
โอเคโอเค โอเคเออ
เอาใหม่เดี๋ยวกูจะว้าวใหม่เอาเป็นว่า
<coughs> เออ
จุดเริ่มต้น
อ่าฮะ
เราเห็นแบบอยู่ๆแบบเป็นนักแสดงตอนนั้นก็เป็นนักแสดงที่แบบมีชื่อเสียงทำไมถึงเปิดร้านกาแฟรีฟิล
คือจุดเริ่มต้นมันเริ่มมาจากการที่เราเป็นคนชอบกินกาแฟเรารู้สึกว่ากาแฟเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราขาดไม่ได้เลยในแต่ละวันอะไรเงี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่าเวลาเราออกกองอ่ะเราก็จะออกกองเช้าเนาะแล้วก็จะเสร็จบางทีก็เที่ยงคืนบ้างเสร็จตีหนึ่งบ้าง
อืม อืม อืม
เราก็เลยรู้สึกว่ากาแฟเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตเราในการทำงานแล้วมันเป็นเหมือน energy พลังบางอย่างที่จะทำให้เราแบบสามารถลุยกับงานแล้วก็ลุยกับสิ่งที่เราจะทำได้ในวันนั้นจนมีจุดเปลี่ยนหนึ่งตอนที่ไปถ่าย
อืม อืม
Feed of Time กับพวกพี่แพตตี้แล้วก็พี่เบส
อ่า
คือตอนนั้นเนี่ยพี่เบสแว่นเป็นคนแบบพากูเข้าสู่วงการ drip กาแฟ แล้วเขาก็แบบเอาเครื่อง drip เอากาแฟเมล็ดมาบดแล้วเรารู้สึกเฮ้ยมันดูเท่อะมันดูแบบเอาเข้ามาทำอย่างนี้ระหว่างพักกองแล้วแบบ
มัน super sapper เลยปะ
มันดูแบบใช่เลยว่ะพี่อะไรเงี้ย ก็เลยตัดสินใจว่างั้นพาไปเรียนหน่อยอยากรู้วิธีการทำมันต้องทำไง เพราะว่าพอเราได้ชิมกาแฟของเขาอะมันไม่เหมือนกาแฟสตาร์บัคที่เราเคยกินมาก่อนเว้ย
อืม อืม
ปกติแล้วกาแฟเราจะคุ้นเคยแค่แบบว่ามันเป็นกาแฟแบบขมๆแรงๆตึบๆใช่ไหมอันนั้นคือกาแฟที่เรารู้สึกว่ามันเป็นกาแฟที่เราเข้าใจกัน
อืม
แต่พอได้กินเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันมีความเปรี้ยวมันมีความสดชื่นมันเหมือนน้ำผลไม้
อืม อืม
มันมีความแบบมันมีอะไรที่แบบซ่อนเร้นอยู่ในความขม แล้วมันยังมีความหวานมีความหอมอะไรเงี้ย
อ่า
กูก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย เออ มันแปลกดีว่ะ แล้วมันก็รู้สึกทำให้เรามีความสงสัย
อ่าฮะ
อยากรู้มากขึ้น
เออ
ก็เลยตัดสินใจเรียนกาแฟ
เรียนเลย
<coughs> แบบเรียนทำกาแฟครั้งแรกคือการเรียน drip กาแฟ เออ แล้วก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นในการที่เราแบบสนใจศึกษาค้นคว้ามา เราเริ่มเรียน slow bar เริ่มศึกษาเมล็ดมากขึ้น ได้รู้จักเมล็ดจากหลากหลายประเทศมากขึ้น เราก็ยิ่งแบบเอ้ย การทำกาแฟก็มีทั้งแบบ slow bar มีทั้งแบบทำ machine อะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่า
อืม
เอ้ย มันเป็น industry ที่แบบใหญ่มากๆมีอะไรให้เราได้ศึกษาค้นหา
อืม
เพราะกูเป็นคนขี้เบื่อด้วย
อืมอืมอืม
แล้วกูก็แบบอยากรู้ไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเออ
อืมอืมอืม
จนทำให้เราค่อยๆซื้ออุปกรณ์มาที่คอนโด เริ่มจากแบบ
เริ่มจากคอนโดก่อน
ชิ้นละ100 200 1,000 2,000 หมื่น 20,000เริ่มเป็นแสนละ
อืม เออ
เริ่มมีเครื่องบดจริงจังอะไรเงี้ย
เออ
แล้วพอเรารู้สึกว่าเราทำมาในระยะหนึ่งเราก็เลยอยากจะลองเปลี่ยนเมนูของเรา
อ
ทำ recipe ที่เรารู้สึกว่าเป็น
ื ม
recipe ที่เราชอบ และกูก็เลยเริ่มทำขายในแพลตฟอร์ม
อ๋อเหรอ
แบบว่าแพลตฟอร์ม Delivery ของไทยอะไรเงี้ย กูก็เริ่มแบบว่าตั้งร้านตั้งเวลามาเวลาเปิดปิดก็คือแล้วแต่กูนะ วันไหนกูอยากขายกูก็เปิดแล้วกูก็จะบอกเพื่อน เอ้ยวันนี้มีส่งนะ อยากลองสั่งซื้อไหมก็จะมี list เมนูกูอเมริกาโน่ลาเต้ dirty แล้วพอเรารู้สึกเราทำแล้วเรารู้สึกชอบในการแบบเราได้รับ feedback จากลูกค้าหรือว่าเพื่อนๆเราอะไรเงี้ยที่เขาบอกเออเราก็เลยตัดสินใจว่าเอองั้นเราแบบเราลองมาทำอะไรที่เป็นอาชีพนอกเหนือจากการแสดงดูดีไหม
อืม อืม
ก็เลยสิ่งนี้แหละ มันก็เลยคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เราน่าจะเอามาทำเป็นอาชีพได้สิ่งที่เรารัก
แล้วเป็นไงกับการที่สมมติว่าเอาของที่เรารักอะมาทำเป็นอาชีพเขาจะชอบบอกว่าไม่ควรเอา passion มาทำเป็นอาชีพเดี๋ยวมันจะแบบเบื่ออะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
แล้วมึงสำหรับมึงมึงว่าไงหลังจากที่เปิด Refill มา2 ปี
ตอนแรกกูดื้อกูไม่ฟังกูไม่เชื่อเพราะกูรู้สึกว่าสิ่งนี้แหละคือสิ่งที่กูรักมากกูจะอยู่กับมันได้ตลอดเวลา
เออ
24 ชั่วโมง
เออ
พอผ่านไปปีนึงนั่นแหละ <laughs> เริ่มแล้วเริ่มแบบว่าเอ้ยพอมันอยู่ใน routine เดิมๆอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็เริ่มรู้สึกว่าเราอยากจะสเกลใหญ่ขึ้นหรือว่าเราอยากจะหาอะไรให้มันแบบกลับมาเติมไฟให้เราอยากจะพัฒนา
อืมอืม
Refill ของเราให้มันเติบโตมากขึ้นอะไรเงี้ยเออคือเพราะตอนแรกเราจะมีไฟกับมันมากมันเหมือนแบบกราฟที่เราแบบพุ่งพุ่งขึ้นอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วพอเราอยู่กับมันไปนานๆมันก็จะเริ่มที่จะ
อืม อืม
drop ลงฉะนั้นเนี่ยในช่วงที่กำลังจะ drop เราควรที่จะหาอะไรมาเติม
อืม
ทำให้แบบค้นหาสิ่งใหม่ๆที่จะมาเติมให้สิ่งที่เรารักมันดีขึ้นกว่าเดิมเว้ย
อ
เออืคือกูไม่เถียงเลยว่าเอา
ม
passion มาทำธุรกิจมันจะเบื่อในอนาคตอะไรเงี้ยซึ่งมันมีจุดนั้นจริงๆแต่ว่าเราจะทำยังไงเพื่อแก้ไขสิ่งนั้นให้ได้
อืมอืม อืม
ก็คือต้องหาอะไรมาแบบทำให้มันดีขึ้น
อืมอะไรที่แบบมันเข้ามาแล้วทำให้แบบเออมันกลับมามี passion ในการทำต่อ
feedback ของลูกค้า
อ่า
แล้วก็การที่แบบเราอยากจะทำสิ่งที่เรารักให้มันยิ่งใหญ่มากขึ้นเหมือนเราอยากจะขยายมันขึ้นอะ
เอออยากให้มันโตป่ะ
อยากให้มันโตขึ้น เอาพูดง่ายๆเลยภาษาแบบชาวบ้านเลยคืออยากได้เงินมากขึ้น คือพอเรารู้สึกแล้วว่ามันมี potential ที่เราสามารถทำได้แล้วมันเป็นสิ่งที่เรารู้จริงๆอ่ะ
อืม
เราเป็นสิ่งที่เราถนัดอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเออมันสามารถเอาสิ่งเนี้ยไปบอกเล่าแล้วก็ไป ขยายต่อเพื่อให้กลุ่มลูกค้าที่ยังไม่เคยได้ลองกิน Refill ของเราอะหรือว่าได้ลองรสชาติเมนูของเราได้ลองชิมดูอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นความตื่นเต้นที่แปลกใหม่มากขึ้นอย่างเช่นกูเคยไป pop-up ที่ไอคอนสยามมันก็จะมีลูกค้าต่างชาติมาลองชิมอะไรเงี้ยเราก็จะได้รับ
อืม อืมอืมอืม
feedback ใหม่ๆไม่เหมือนกับลูกค้ากลุ่มที่ขอนแก่นที่เราเคยขายอะไรเงี้ยก็จะแตกต่างกันไปก็เลยรู้สึกว่ามันนี่แหละมันคือเสน่ห์ในการที่เราอยากจะพาแบรนด์
อืม อืม
Refill ของเราเนี่ยไปอยู่ในที่ต่างๆมันก็เลยเป็นจุดกำเนิดให้คลิปนี้เกิดขึ้น
เฮ้ย
เป็นไงกูเข้าเรื่องได้ดีไหม
เข้าเรื่องได้ดีมากโยงได้เก่งมากมี plan ยังไงบ้างกับแบบสิ่งนี้
เรา ก็สาขานี้อาจจะทำเป็นแบบสาขาที่ไม่ได้เหมือนขอนแก่นเพราะว่า Refill ในความตั้งใจแรกของแบงค์อะมันคือการที่อยากจะให้ประสบการณ์กับลูกค้าที่มาใช้บริการที่ร้านถูกไหมมันก็จะมีเรื่องของการลงทุนในเรื่อง
อืม
interior ต่างๆหรือว่าเรื่องของแบบประสบการณ์การเห็นหมอกการเห็นควันการนั่ง chill แล้วรับประสบการณ์ต่างๆในร้านอะไรเงี้ย
หมอกจางๆและควัน
ใช่
หมอกจางๆและควัน
แต่ว่าในกรุงเทพเนี่ยมันอาจจะด้วยพื้นที่จำกัด
เออ
รวมถึงเรื่องงบประมาณใช่ก็เลยจำเป็นที่จะต้องสเกลลดลงหน่อยกลุ่มลูกค้าแรกที่เราอยากจะมาเจาะที่กรุงเทพก็คือกลุ่ม
ค่าเช่าแพงเออ
Delivery แล้วกลุ่มที่ยังไม่เคยลองเมนูของเรา
อ่า คือแน่นอนว่าสาขาแรกอะมันอาจจะยังไม่ได้แบบ perfect 100%แต่ว่ามีบทเรียนอะไรที่เราเรียนรู้แล้วรู้สึกว่าจะเอามาปรับใช้กับแบบสาขาต่อๆไป
บทเรียนแรกเลยคือเราไม่สามารถ handle ทุกอย่างได้ด้วยตัวเองฉะนั้นเนี่ยการที่เราขยายหรือว่า scale Refill มาเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องมีทีมเพิ่มขึ้นต้องมีพนักงานที่มาช่วยเราดูใน
อืม
part ต่างๆไม่ว่าจะเป็นแบบ marketing branding อะไรที่มากขึ้นเพราะก่อนนี้จะเป็นแค่แบงก์กับน้องสตังค์ที่ทำกันสองคน
อืม อืมทำกับน้องสาว
ใช่แล้วพอตอนนี้คือพอเรามันแบบมันไม่ได้เป็นขาที่เราไปเหยียบอยู่ในการทำธุรกิจสองขาแบบเต็มๆอ่ะมันเลยทำให้เรารู้สึกว่าเราการโฮหรือว่าการตัดสินใจบางอย่างมันอาจจะผิดพลาดไปฉะนั้นเราเลยจำเป็นต้องมีคนที่มาคอย
อืม
report เราเพราะตอนนี้อาชีพหลักของเรา
อืม อืม
มันคือการแสดงอ่ะฉะนั้นเนี่ยขามันก็จะอยู่สองข้างอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราแบบอยู่อย่างนี้อยู่อ่ะมันก็จะทำให้ทั้งสองอย่างไม่ดี
อืม
เราต้องเลือกว่าเราควรที่จะต้องอยู่ฝั่งไหนมากกว่าเราต้อง weight ให้ดีขึ้นอะไรเงี้ย
เออแบบหมายถึงว่าอยากรู้ว่า part ไหนในการทำธุรกิจที่แบบมึง enjoy มากสุด
มันคือ part ที่เวลาแบบคนเยอะๆแล้วกูไปยืนอยู่หน้าบาร์ได้ร่วมทำงานกับน้องบาริสต้าที่ร้านได้สกัดช็อตเอสเปรสโซ่ให้ลูกค้าได้กินอะไรเงี้ย
อืมอืม
มันเป็น moment ที่เรารู้สึกชอบมากที่สุด
ซึ่งอ๋อแต่เมื่อกี้มึงบอกว่าแบบมึงก็ยังรับงานแสดงอยู่
ใช่
ก็คือจริงๆแล้วอะบทบาทของแบงค์ตอนนี้ก็คือสองอย่างแล้วมึงแบบชอบอะไรมากกว่ากัน
ถ้าเกิดความชอบจริงๆใช่ไหม
เออ
ระหว่างการแสดงกับการทำธุรกิจอะยังเลือกการแสดงอยู่เพราะเรารู้สึกว่ามันเป็นอาชีพที่เรารักมากๆแล้วมันก็เป็นสิ่งที่เราถนัดมากๆอะเรารู้สึกว่าเราชอบแล้วก็หลงใหลกับอาชีพนี้กูอาจจะแบบไม่ได้มีพื้นฐานในเรื่องของการทำธุรกิจแบบไม่ได้มีแบบ
อืม อืมอืม
fundamental ที่มันเราถูกเรียนมาอะไรเงี้ยหรือว่าแบบ
อืมอืมอืม
basic ต่างๆในการทำธุรกิจมันอาจจะยังไม่มีแต่ว่าการแสดงเราอยู่กับมันมาแบบ10 ปีแล้วอะ
เออ 10 ปีแล้ว
แล้วเราได้ทำการแบบเราได้อยู่กับมันเราได้เรียนรู้มันมาอย่างยาวนาน
อืม
เรารู้สึกว่าเราถนัดสิ่งนี้มากกว่าแล้วเราก็ชอบสิ่งนี้มากกว่าแต่ว่าเรื่องของการทำธุรกิจก็ยังอยากจะแบบเรียนรู้แล้วก็อยากจะศึกษาเพิ่มเติมต่ออีกเยอะๆเลย
อืม แล้วเมื่อกี้เราแตะกันมาแล้วว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันจะมีร้านที่กรุงเทพ
ใช่ครับ
ซึ่งไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยไอ้ Mooood X Refill ที่เรากำลังทำด้วยกันเนี่ยมันจะเป็นสาขาแรกในกรุงเทพของเธอป่ะ
ใช่
อ๋อ
<clears throat> <coughs>
ปรบมือซึ่งหลายคนอาจจะชอบถามว่ามันเกิดขึ้นมาได้ยังไงซึ่งจริงๆแล้วมันเกิดขึ้นมาได้ไงก็คือฉันทักไปชวนเธอแล้วเธอดันสนใจพอดี
ใช่คือตอนนั้นกำลังหาแบบว่าทำเลที่อยากจะเอามาลงเทพแล้วอยู่ใจกลางเมืองที่จะสามารถแบบ delivery ได้ง่ายๆอะไรเงี้ยแล้วฟังก็เลยบอกว่าเออเนี่ยกำลังจะเปิดคลินิกนะเนี่ยข้างล่างมีที่
เออ ใช่
เราก็เลยแบบมาเลยแล้วก็เดินมาดูตอนนั้นยังไม่ได้มียังตรงนี้ไม่เสร็จเลยเนาะ
เออ ยังไม่เสร็จเลยยังเป็นตึกร้างอยู่เลย
เออ ตอนนั้นถ่ายคอนเทนต์อะไรนะไอ้ใส่แว่นใส่แว่นอะใน TikTok อะ
เอ อเหมือนแบบมาเปิดคลินิกใช่ไหมแล้วก็พื้นที่ข้างล่างอ่ะ
อือฮึ
จริงๆแล้วอ่ะอยากจะทำร้านกาแฟร้านน้ำอยู่แล้วเพื่อให้แบบลูกค้ามาจะได้มี
อืม
stop destination เผื่อแบบใครมานั่งรอนู่นนี่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่าอยากจะขยายสาขาอยู่แล้วจากที่แบบเปิดร้าน
อืมอืมอืม
Mood เองอะไรเงี้ยก็เลยแบบนึกถึงแบงค์จริงๆอ่ะคือรู้สึกว่าอยากได้กาแฟแต่ว่าเราทำร้านสมูทตี้ไงแบบแล้วแบงค์ดู
อืม อืม อืม
happy ดูแบบคุยง่ายมากตอนนั้นนะโอเคตกลงเลยอะไรเงี้ยก็ดีเป็นอะไรใหม่ๆเพราะว่าเหมือนแบงค์ก็มองหาที่เปิดอยู่แล้วอะไรเงี้ย่แล้วก็เหมือนพอคุย
อืม ใช
concept เรารู้สึกว่ามันลงตัวกันพอดีเพราะว่าเหมือนแบงค์อะเคยบอกฟังว่าจริงๆอะอย่างที่แบงค์บอกว่า refill อะมันไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นแบบเดียวกับไปทุกๆที่เพราะคอนเซ็ปต์มันคือแบบอะไรนะ
อือฮึ
escape the ordinary อะไรของเธอ
ใช่
ใช่ไหมการที่มา X กันมันก็เป็นอีก way นึง
ในการ escape the ordinary
ในการ escape the ordinary ใช่ซึ่งฟังรู้สึกว่าแบบมันก็ดูแบบน่าสนใจเพราะว่า character ร้านมันแตกต่างกันมาก
อือฮึ อืมอืมอืม ใช่
แบบของฟังก็จะเป็นแบบสดใสสนุก healthy อะไรเงี้ยของแบงก์ก็จะเป็น feel แบบอะ character เธอเป็นไงหนวดคมเข้มปะ
ก็ <laughs> ก็ไม่หนวดเนาะ
แบบถ้า refill เป็นคนอะมันจะเป็นยังไง
ก็จะเป็นเหมือนแบงค์ใน part ใน part หนึ่งนะ
ไม่แต่กูว่า refill มัน cool กว่ามึงนิดนึง
ไม่มันคือกูนี่แหละเนี่ยไม่ใช่กูดิ ไม่มันคือกูในมุมมองที่แบบหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยเห็นมันจะเป็นช่วงที่แบบว่าอยู่กับตัวเองทำสมาธิอะไรเงี้ยมันก็จะมีความแบบนิ่งความอะไรเงี้ยแต่มึงไม่เคยเห็นไง
อ๋อเหรอไม่รู้ว่าแบบ
ไม่งั้นกูจะเป็นไม่งั้นมันจะ cool มันต้องร้านมันต้อง cool เหมือนเจ้าของร้าน
เหรอรู้ว่าไม่อะกูว่า interior design อาจจะเป็นคนที่ดีมี
กูเป็น
taste
คนบอกว่าแบบเอาแบบนี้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 
โอเค
คือจริงๆถ้าเกิดว่านิยามคนก็น่าจะเป็นคนแบบสุขุมนุ่มนุ่มลึกเป็นกูในอีก part หนึ่งที่มึงไม่เคยเห็นแล้วกัน
แล้วก็ไม่มีใครเคยเห็นด้วย
ไม่มีแล้วกูก็ไม่เคยเห็นด้วย
ซึ่งก็คอนเซปต์นะคะก็คือร้านนี้ก็จะเป็นการ X กันเนี่ยแหละก็คือเอา character ของสองแบรนด์มารวมกันอย่างที่บอกแล้วก็ product ในร้านก็จะมีทั้งแบบไลน์ที่เป็นกาแฟซึ่งเป็นทางที่แบบแบงค์ expert อยู่แล้วแบบ refill แบบ
อือฮึ
drip กาแฟเรื่อยๆอะไรเงี้ยกับของฟังที่แบบเป็นสมูทตี้
อืมอืมอืม ใช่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 
ซึ่งเธอว่าความยากคืออะไร
คือการ merge สองแบรนด์เข้าหากัน
ยากนะ
เพราะว่าแต่ละตัวมันมีแบบแต่ละแบรนด์มันมี identity ที่แบบชัดเจนมากๆของแต่ละคนนะทั้งแบบ
อืม
Mood เองหรือว่า Refill เองอะไรเงี้ยและโทนสีมันค่อนข้างฉูดฉาดและต่างกันมากเราก็เลยต้องหาจุดกลางว่าทำยังไงดีวะให้มันแบบไม่ได้ออกมาแล้วมันเหมือนแค่สองร้านใน canteen ที่มาตั้งข้างๆกันอะไรเงี้ยเออมันเป็นโจทย์ที่ยากเหมือนกัน
เออ อ่ะโอเคถ้าพูดถึงร้านแบบ interior ร้านอะคือเราแก้กันแบบเยอะมากอะเพราะว่าเอาจริงสีส้มกับดำมันยากมากเลยนะที่มันจะทำให้มันแบบสวยอะ
อืม ใช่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  อืม
ก็เลยพยายามออกมาก็เดี๋ยวมาทุกคนต้องมาลองดูว่าเป็นยังไง
อือฮึ ต้องมารอดูกันว่าจะเป็นยังไง
ต้องมารอดูว่าเป็นยังไงอะไรเงี้ย
แต่เอาจริงๆสิ่งที่สำคัญนะในเรื่องของการแบ่งงานอย่างชัดเจนเนาะแล้วก็การคุยกันอย่างเงี้ยว่าแบบแต่ละคนจะทำ
อืม
part อะไรซึ่งเอออันนี้แบงก์ก็ไม่รู้เพราะว่าแบงก์อะทำกับน้องสาวสองคนไง
แล้วทะเลาะกัน
ไม่เลยเพราะเราแบ่ง part กันชัดเจน
ก็คือน้องทำหมดเลย
ใช่แบงก์ไม่ทำอะไรเลย
ก็ว่างั้นแหละ
เออก็เลยไม่ได้ทะเลาะ
เห็น Refill
อืม
เขาจะเห็นอะไรหมายถึงว่าขายของนี้แบบว่าคนจะแบบเห็นอะไร
ก็เอาจริงๆคนน่าจะได้เห็นเมนู signature ของเราเนาะ
เออ
ที่ตอนนี้เรายังไม่ได้คิดนะ
มีเมนู collab ด้วย
คือเราจะมีเมนู signature ของเฉพาะสาขานี้เท่านั้นก็คือเป็น Mood X กับ Refill แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมากๆเพราะว่าฝั่ง Mood ก็จะมีแบบ ingredient เกี่ยวกับพวกผลไม้ต่างๆของ Refill ก็จะมีเรื่องของกาแฟแล้วก็เทคนิคการทำต่างๆอะไรเงี้ยเอามาผสมกันแล้วก็คิดว่าลูกค้าน่าจะได้รับแบบ
อืม
experience แล้วก็รสชาติใหม่ๆที่ไม่เคยได้ที่ไหนมาก่อน
ทางฝั่ง Mood จริงๆก็มี plan ใหม่ๆเหมือนกันอะไรเงี้ยก็คือนอกเหนือจากเมนูเดิมๆที่เรามีอยู่แล้วที่เป็น
อืม อืม
signature ของเราเราก็จะมี create เมนูกับทาง Refill ด้วย
ใช่ใช่
แล้วก็คอนเซ็ปต์ร้านเป็นอะไรที่แบบใหม่ๆแน่นอนแต่ตอนนี้ก่อสร้างอยู่
อือฮึ อืม ครับผม
ครับผมอ่ะ
อยู่ใน stage แรก
ปะอะไรใหม่
เออแล้วหากิจกรรมอะไรทำเงี้ยแบบ running club อะไรเงี้ย
ๆกูคิดมาแล้ว
โอ้ไม่คิดไว้แล้วเหรอ
วันเปิดร้านเราจะวิ่ง
ฮะ
run club ไงเอ้าก็มึงบอก run club เดี๋ยวขอไปเคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่อะไรวะโอเคไปก่อนไปดูพื้นที่ไปก่อสร้างก่อนบ๊ายบาย
ไปดูพื้นที่
โอเคมา
ไปเดินชมหน่อยไหมว่า Moose X Refill ข้างในจะมีอะไรบ้าง
ได้อาจจะตรงนี้
ตรงนี้เป็นทางเข้าเลยครับ นี่ตื่นเต้นมากเลยนะ เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่แบบเพิ่งได้มา
ของแบงค์ใช่ไหม
เออ และนี่เลยฝั่งนี้จะเป็นฝั่งบาร์
เคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์บาร์ของพวกเราที่จะแช่ร์กันนะครับ
ใช ใช่ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ part ของ Refill
ใช่ ตรงนี้เป็น Refill
แล้วก็จะมี Mood อยู่ข้างในนะคะ
แต่ที่พิเศษของ Mood ก็คือเขาจะมีครัวด้วยที่นี่
ใช่ถูกต้องมีครัวด้วยแล้วนี้ก็จะเป็นหินเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นหิน
มีครัวข้างหลังไปดูครัวไหม เห็นแล้ววะ
ไงที่เราออกแบบว่าเป็นหินวางๆมามีมาในแบบ
เห็นแล้ววะ
หินนี่
ตรงที่นั่งเปล่า
นี่หิน
หินอยู่นี่
นี่
หินอยู่นี่
อ๋อแม่พี่ดูผิดดูแบบเท่เนาะ
เออดูเป็นแบบเป็นการเป็นงานวะ
ดูเป็นสถาปนิกอะเอาเหอะเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยว จบแล้วเสร็จแล้วเดี๋ยวพามาอีกรอบ
ที่นั่งอยู่ฝั่งนี้
นี่อยู่ฝั่งนี้แล้วก็จริงๆข้างนอกก็จะมีพื้นที่ด้วย
ใช่
เพื่อแบบอากาศเมืองไทยมันก็ค่อนข้างแบบเย็นสบายเนาะ
ใช่เพราะว่าตรงเนี้ยเอ้ยทำไมแดดลงแล้ววะตอนแรกแดดไม่ลงไม่เหรอเพราะอะไรวะเรามีที่นั่งข้างหน้าเพราะว่าฝั่งเนี้ยเราดูแล้วว่าแดดไม่ค่อยลงหน้าร้าน
ใช
ก็สามารถแบบมานั่งชิลได้
่ ได้ก็อากาศค่อนข้างชิล
ใช่เราจะเปิดหน้าหนาวพอดี
อ่ะถูกต้องก็พอดีเปิดก็มานั่งเลยชิลๆเลือกวันที่ดีประเทศไทยหนาวประมาณ3
เออ ใช่
วัน
ครับต้องเรียกว่าให้ดีนะหุ้ยตื่นเต้นแล้ววะ
ตื่นเต้นเนาะ
แล้วตรงนี้ก็จะเป็นป้ายของพวกเรา
ใช่ก็จะมีป้ายยาวเลย
Moose X Refill ไปดูครัวไหมไปดูครัวไหม
detail ค่อนข้างแบบเยอะนะบอกเลย
ใช่โทษนะครับพี่
นี่นะคะแล้วตรงนี้ก็จะเป็นครัวนะด้วยความที่สมูทตี้ใช่มันต้องค่อนข้างมีตู้แช่ผลไม้นู่นนี่ก็เลยเดี๋ยวจะต้องแบบมีพื้นที่ที่จัดให้มันเป็นสัดเป็นส่วนแล้วก็เราจะมีกระจกด้วยไว้แบบถ่ายรูปได้
ใช่
บอกเลยว่าถ้าไม่มาก็คือพลาด
พลาดจริง จากวันแรกที่ไม่มีอะไรเลยฮะ
วันแรกไม่มีอะไรเลยตอนนี้ก็ยังไม่มีอยู่ดี
<laughs> มีแล้วเนี่ยมีขึ้น
เริ่มแล้วเริ่มมีโครง
นี่เขาแบบเขาเบิ้ลปูนขึ้นมานะจากตอนแรกมันเป็นพื้นอย่างเงี้ยเป็นพื้นหนาอย่างเงี้ย
เขาแบบทำให้พื้นมันแบบเรียบขึ้น
ขึ้นมา ไม่งั้นเดี๋ยวน้ำท่วมร้านใช่ไหม
ถูกต้องน้ำท่วมกรุงเทพแต่ว่าร้านเราจะรอด
ใช่เพราะนี่ไงเตรียมถุงทรายไว้แล้วเต็มเลยเอาไว้กันน้ำไม่ใช่อ่ะ
อ่ะ โอเค
ประมาณนี้
feel นี้เดี๋ยวพามาดูอีกทีตอนจบว่าเป็นไงค่ะ
อือไป
ฮัลโหล Welcome back นะคะ EP นี้จะพามาอัปเดตกัน EP นี้อะไรล่ะ คลิปเดิม โอเค อีกคลิปนี้ เอ้ย คลิปเดิม ตอนนี้นะคะจะพามาอัปเดต เอ้ย สวัสดีค่ะ
เปิดใหญ่มากเปิดจะต้องออกมาดูเลยว่าทำอะไรอยู่อ่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ร้านเป็นยังไงบ้างคะ ตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนละ
ตอนนี้น่าจะประมาณ 70-80% แล้วไหม
เฮ้ย สวยมาก
สวยไหม
สวยมาก
ไม่คือเอาจริงตอนแรกแบบ กว่าคือไม่คิดว่ามันจะออกมาดีขนาดนี้
สวยขนาดนี้
เพราะตอนแรกแบบคิดอยู่ว่าแบบเฮ้ยมันจะสามารถแบบเหมือนเข้าหากันได้ยังไงวะระหว่างแบบร้านสีสันสดใสของมูกับ Refill อะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วออกมาดูดิทุกคน
สวยมาก
จริง
สวยมากทุกคนนี่อยากให้ทุกคนได้มากันนะคะ คลิปนี้ออกไปก็คือคิดว่ามันเปิดแล้วล่ะ เรามาพาทัวร์ร้านกันเลย
โอเคได้เลยก็คือเริ่มจากการนี้เลยนะครับก็คือ
เริ่มจากขอนแก่นเลย
เริ่มจากขอนแก่นเดี๋ยวกูมานะขอก่อนเดี๋ยวไปท่องเที่ยวนึงเดี๋ยวกลับมา ก็คือมาถึงใช่ไหมตรงนี้ก็คือเป็นย่านเส้นถนนพระราม 4 ทุกคนสามารถจอดรถได้2ที่ครับ
ครับ ก็สามารถจอดรถได้ตรงใกล้ๆนี้เลย
ใช่แล้วก็มีนี่ที่จอดรถอยู่ของเราด้วย
ใช่2 คัน
ใช่ก็ผัดกันมา
ก็คือตรงตึกอะค่ะจะจอดได้2 คันแต่ว่าข้างในอะก็จะมีศูนย์อาหาร
ยังไงก็ได้มาก่อนเดี๋ยวหาที่จอดรถให้
มาก่อนมาเถอะในหน้าร้าน detail
ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบว่ามุมถ่ายรูปต่างๆนะครับใครที่แวะมาก็สามารถมานั่งถ่ายรูปตรงนี้ได้คือเราไม่อยากให้ผนังของเรามันแบบเรียบง่ายเกินไปไง ก็จะมี detail เรื่องของการแบบว่าเอ้ยลองกลับด้านของตัวอิฐออกมาไหมให้มันดูมี layer
ให้มันดูแบบมีอะไรมี
ให้มันมี texture หน่อย
texture หน่อยนะคะก็คือนั่งมันก็อาจจะแบบเหมือน feel แบบร้านนวดนิดนึงเนาะ แบบ
ช่วยนวดหลังได้
มีความนวดหลังนิดนึง
ใครปวดเมื่อยก็มา
เฮ้ยถ่ายรูปสวยมากอะแล้วคือแสงมันเข้าตรงนี้เลยอะ
บอกเลยนะครับว่าร้านเรานั่งชิลมากเพราะภายนอกเนี่ยสามารถนั่งได้ยาวมากๆแดดแทบไม่ลงเลย
ถูกต้อง ตอนนี้อากาศก็เริ่มเย็นแล้วก็อย่าลืมมากันจริงๆตรงนี้ยังไม่มา
พาไปดูแบบเร็วๆยังไม่มา
มึงรู้ปะเนี่ยตรงนี้คืออะไร
รู้สิกูเป็นคน <laughs> กูจะไม่รู้ได้ไงกูเป็นคนเคาะแบบ
อันนี้เดี๋ยวจะมีเซอร์ไพรส์บอกเลยว่าข้างนอกมันไม่ได้จบแค่ตะปุ่มตะป่ำนี้แน่นอน
ใช่จะเป็นเราสองคนแหละเข้าไปยืนอยู่ข้างใน
จริงก็คือจะเป็นใครขับรถผ่านมาอย่าลืมโบกมือด้วยสวยมากป้ายสวยมากขับรถผ่านไปผ่านมาไม่เข้ามาก็ถ่ายรูปลงโซเชียลซะหน่อย
จริงสีเด่นขนาดนี้แต่นี่จะไม่อยู่นะวันนั้นอ่ะอันนี้เก็บแล้วอันนี้อยู่
แต่ว่าถ้าใครอยากให้อยู่ก็บอก
เป็นแบบว่าแนวแบบปีนแล้วก็ เผื่ออยากถ่ายกับป้ายร้าน
เฮ้ยอย่างเท่อะ แป๊บนึงนะแต่กล้องมันบุบมัว
และทุกคนนะครับใครที่มาเนี่ยลองสังเกตดูแบบพวกพื้นผิวผนังของร้านของเรา มันจะไม่ใช่แบบแค่เรียบๆปกติธรรมดานะมันจะมี texture
ใช่ อย่างอันเนี้ยก็จะเป็นแบบเป็นคลื่นอะเพื่อให้มันมีแบบมีอะไร
มีอะไร
ใครผ่านมาก็มาลูบไล้ได้
ใช่อันนี้คือเข้าร้านง่ายมากแค่กดใช้ทีเดียว
อุ้ย ใช่ นี่ พาไปดูอัปเดตนี่
เร็วมาก
โห
ยังไม่มีอะไรเลย
เฮ้ย
เฮ้ยแต่ถ้าเกิดตัดภาพจากวันนั้นที่เราเดินเข้ามาครั้งแรกอะ
เปลี่ยนไปเยอะมาก
เยอะมาก
เยอะมาก
ก็คือต้องบอกเลยว่าผู้รับเหมาเจ้านี้ก็ถือว่าทำงานได้เร็วด้วยเหมือนกันนะ
ได้เลิศนะ อันนี้คือ tie-in ให้เขาเลย เดี๋ยวขึ้นให้ มีส่วนลดไหมมีส่วนลด
ใช่
ขอบคุณค่ะ
เขาลดให้เราเยอะอยู่
เอาเหรอ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะลดให้หน่อยนะคะ
และดูความแบบผสมผสานระหว่างสีส้มและสีดำที่มันตัดกัน
ด้วยความที่เหมือนพอเป็น mood ใช่ไหมที่จะมีความแบบสดใสสมูทตี้กับ
อืม อือฮึ
Refill ที่แบบมีความ loft มากๆอะไรเงี้ยมาเจอกันคืออยากบอกว่าแบบแก้แบบ
อืม แก้กันเยอะมาก
แก้กันแบบเยอะมากๆจริงๆอะไรเงี้ยจนทำลายเลื่อน
คือจริงๆแล้วควร อันนี้ควรต้องเปิดตอนต้นปีนะ ตอนนี้จะปลายปีแล้วเนี่ย
ใช่ คือใช่ทำมาจะปีหนึ่งแล้วอะเอาตรงๆคือจะปีหนึ่งแล้วอะ
จริง ไม่แต่เราก็อยากให้ทุกอย่างมันออกมาได้ดีที่สุดเพื่อที่จะให้ลูกค้าของเราเนี่ยได้เข้ามาใช้บริการอย่างแบบอย่างดีที่สุดอะเนาะ
ดีที่สุด เอาจริงคือมันยากมากในการที่จะทำให้แบบสีส้มกับสีดำอยู่ด้วยกันโดยที่ไม่ตลกอ่ะ
ไม่แปลกเออใช่
ซึ่งก็เลยแบบรู้สึกว่าเอ้ยสีอันเนี้ยสแตนเลสมันเป็นตัวเชื่อม
อ่าใช่ใช่
ได้ดีอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มันเข้าได้กับทั้งสองสี
มันดีตรงที่ว่าร้านของเราอะใช้สแตนเลสทั้งคู่
เออใช่
เออ ก็เลยเป็นแบบที่แบบใช่จะเชื่อมได้
เอามาเชื่อมได้จุดเชื่อมได้หินจากอะไรคะ
หินนี้นะฮะบอกเลยนะครับว่าหายากมากๆเพราะว่าเราเนี่ยขึ้นไปตอนภูเขาไฟฟูจิช่วงที่น้ำแข็งกำลังเริ่มละลายแล้ว ถ
โอึ
งสามารถเอาหินตัวนี้มาได้ช่วงเวลาแค่วันเดียวของปีที่สามารถเก็บหินนี้มาได้
้ อืม จริงเหรอแล้วเธอต้องไปรอเพื่อเก็บในวันนั้น
ใช่ ในวันนั้นตอนเวลาตี 5:30เท่านั้น
ในเวลา 5:30เท่านั้นเพราะว่าดูเลิกมาเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากมาดูหิน
ใช่ อืม
ที่แบงค์แต่งเรื่องขึ้นมาเนี่ย
ไม่แล้วทุกคนดูว่าขนาดหินเรายังให้ detail ความเป็นแบบสีเทาสีดำแล้วก็ความออกส้มๆเลยนะ
ใช่
อันนี้ไม่ได้พูดเล่น
มันจะหินเหมือนกันไม่ได้
ใช่
ผนังกำแพงมันก็จะไม่เรียบธรรมดามันก็จะต้องมี detail นี่พี่เขาไม่กล้าขึ้นมาเนี่ยกลัวติด
อืม
<laughs> นี่ทุกคนแล้วก็ประเด็นคือกระจกเยอะมากคือตั้งใจทำมาเพื่อให้ทุกคนได้แบบเซลฟี่ด้วย
ใช่
แล้วให้ร้านมันดูแบบโปร่งได้กว้างมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยว้าวเก่งจังเลยอ่ะ
ใช่ เนาะ กว่าจะออกมาได้ แต่รู้สึกว่าช่วงนั้นจะคุยกับฟินบ่อยกว่าฟังนะ
จริง เฮ้ยมันเราแบ่งหน้าที่กัน
อ๋อแบ่งหน้าที่กันแบ่งหน้าที่กัน
ทำงานเพื่อนฟังเองนะคะเป็นคนที่คิดสูตรในเมนูต่างๆอุ๊ยครัวสวยจังเลยสวัสดี
อ่า อ่า
สวัสดีค่ะ
ค่ะ นี่นะคะฟินนะคะ
แสดงว่า Mooood จะต้องมีเมนูที่แปลกใหม่กว่าหลายๆสาขาที่ผ่านมาเพราะว่ามีครัวจริงจังขนาดนี้ถูกไหม
แน่นอน
แน่นอนอ่ะรอแบบว่า spoil นิดนึงได้ไหมคะว่าเราจะเจออะไรอะไรอย่างเงี้ย
ว่าจะมีอะไร
กำลังจะมีของข่าว
เฮ้ย
เฮ้ย
ซึ่ง ต้องรอต้องรอ
แต่ครัวนี่จริงจังมากเลยนะ
วันแรก
นี่ทุกคนดู
day one
day one นะคะดีละพามาดูวันนี้
อืม
ไม่แต่ครัวเราสะอาด hygiene นะคะเพราะว่า
รอ <laughs> ไม่คือครัวสะอาดเลยแต่มึงอะ
กูสะอาดกูไม่สะอาดยังไงฮะ
<laughs> นี่ดูกินกาแฟเมื่อเช้า ยังหกใส่กระโปรง
ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์
ขอยืมอาจจะขอยืมโต๊ะตัวนี้ในการแบบ prep ของของ Refill ด้วย
ไม่ให้
ไม่เป็นไรขอฟิน มึงรู้ไหมว่าของพวกกูอยู่ไหนนี่
นี่
มิว
ไม่ก็คือแบงค์เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ Refill ใช่ป่ะมันจะมีความดำๆกูเลยทำให้มึงเป็นห้องใต้บันไดอย่างงี้
ไม่คือจริงๆแล้วกูคิดว่าเผื่อพนักงานกูง่วงนอน
อ๋อ อันนี้จะเป็นแบบว่าเตียงนอนนอนเลย
ใช่มันเคยเห็นเวลานักบินเขาเปลี่ยนกะกันไหมเขาก็จะแบบ
เออ มันน่ารักนะเลิศนะ
ใช่ใช่ใช่เราก็ใช้พื้นที่อย่างเต็มที่ที่สุด
นี่ ตองนี่คือครัวให้ดูพาดูคร่าวๆ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้
ทางเชื่อมไปห้องน้ำ
ทางเชื่อมห้องน้ำมันก็สวยมากไม่แพ้กันนะคะ เพราะเราอยากให้ทุกประสบการณ์ทุก touch point เดินไปห้องน้ำเราก็จะต้องผ่านแบบความสวยงาม
ใช่ครับอ่ะ นี่ อ่ะใช่
นี่
จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะแก้วแก้วอิฐแก้ว
เอออีกแก้วไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรเหมือนกันแต่สวยดี
ใช่เมื่อกี้บอกไปแล้วน่าจะประมาณ 70-80% เพราะว่าตอนนี้ฝั่ง refill ยังไม่มีทั้งเครื่องชงกาแฟ เครื่องคั่วอะไรก็ยังไม่มา แล้วก็เรื่องระบบน้ำอีกนิดหน่อย การวางบ่อดักไขมัน เรื่องการแบบเก็บ detail รายละเอียดของร้านเราอีกนิดนึงอย่างเช่นเนี่ยแบบสีเสืออะไรเงี้ย
อ่า
ให้มันแบบละเอียดมากขึ้น อย่างที่ฟังเคยบอกว่า Refill เราแบบมอบประสบการณ์ให้ไง มันก็เป็นการทำอีก่ครั้งหนึ่งใหม่เหมือนกันที่มา
ใช
X กับ Mood ก็เป็นประสบ่การณ์ใหม่ที่จะมอบให้กับลูกค้า
ใช ถูกต้องค่ะ แล้วทำไมเครื่องกาแฟยังไม่มา มันมาจากแบบประเทศไหน
อ๋อคือเครื่องกาแฟเนี่ยจริงๆแล้วเป็น customize มีแค่เครื่องเดียวในโลก
จริงปะเนี่ย
ใช่มันจะจริงได้ยังไงล่ะ
คัสตอ
กูรอเขามาส่งอยู่
คือทั้งคลิปนี้ไม่มีอะไรจริงเลย
ไม่มีเลย
นี่นะคะอ่ะทักทายหน่อย
น้องสาวน้องสาว
น้องสาวแบงค์
ทำทุกอย่าง
ใช่ก็ในกลุ่มก็จะมีน้องสาวแบงค์นะคะ
ใช่
มีมึงมาขัดนิดนึง
เออนิดนึง
แบบว่าแบบ อันนี้ไม่ดี
<laughs>
แบบการทำงานกับพี่น้องมันยากมา
ไม่ยากเพราะว่าเรารู้เหมือนแบบว่าจิตใต้สำนึกของกันและกันแล้ว
ไม่มันไม่ยากเพราะอะไรรู้ป่ะกูสั่งอย่างเดียว มันไม่ยากเพราะกูสั่งอย่างเดียวให้มันไปทำ
ก็ประมาณนี้ร้านของเราณวันนี้นะคะ ซึ่ง almost ใกล้ละ แอร์เย็นละ เย็นเย็นฉ่ำเย็นฉ่ำนี่ทุกคนดูดิ
แอร์เย็นแอร์เย็นมาก
เฮ้ยมันสวยอะตอนนี้ยังสวยขนาดนี้นะคะ ของจริงจะขนาดไหน ก็ต้องมาดูกับตาเนื้อ
ใช่ จริงครับ
ฝาก Mood X Refill กันด้วยครับ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
เดี๋ยวเจอกันเด้อวันนี้เป็นวัน Grand Opening Mood X Refill เย้ ขอบคุณนะคะ
Mood Refill
Mood X Refill
Mood X Refill
วันนี้เรามาวิ่งเปิดสาขาใหม่นะคะ
เราไม่เปิดสาขาใหม่แล้วป่ะ
Grand Opening
เบียร์
แต่แบบมันจะธรรมดาไม่ได้ใช่ไหมต้องวิ่ง
สบาย เราต้องแบบ ต้องวิ่งเพื่อให้เห็นความดีดของคาเฟอีนแล้วก็ความสดชื่นของสมูทตี้มูด
Yeah ไป go
อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด
มีฝนมาด้วย เป็นยังไงบ้างคะ
อิ่มมาก สมูทตี้ร้านนี้ให้เยอะมากๆนะคะ แล้วก็โดนฟังหลอกมาวิ่งนะคะ ตอนแรกจินตนาการมาว่าตื่นมาวิ่งในสวน
เออ
เราก็วิ่งทำไมเขาออกข้างนอกวะไปไหนกันอะเราก็วิ่งกันไปเลย หัวแถวนี่คุณแบงค์ทิติอะคุณม้าถือธงส้มวิ่งไปไหนก็ไม่รู้ หาไม่เจอฝากบอกหัวหน้าแถวว่าวิ่งเร็วมาก
เย้ ฮัลโหล
นี่แวะมาร้านน้องฟัง
พี่มาร์ทเป็นไงบ้างช่วงนี้
happy
วันนี้มาเยือน Mood X Refill ขอบคุณนะคะ มีนาคม
มีนาคมตามไป subscribe กันด้วยครับ
ใส่เอลิสอีทหมูชุดเล่าให้มา
ไอเอลิสอีทมูทู นให้มา
เย้ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ร้านแล้ว
ใช่ครับ เปิดเป็น grand opening เป็นที่เรียบร้อย
ใช่ค่ะ ก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนมากันเยอะๆนะคะ อันนี้ก็เพิ่งเป็นเมนู Refill Your Mood
ใช่ใช่ที่เราจะวางขายกันด้วย
ใช่ที่มีเฉพาะสาขานี้เลยเนาะ
ใช่ครับ ก็พวกเราทำการเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่เหลือก็อยู่กับคุณลูกค้าทุกคนที่จะแวะเวียนเข้ามาใช้บริการที่นี่หรือว่าจะสั่งออนไลน์ก็ได้
ถูกต้องค่ะขอเมนูเด็ดของร้าน
นะครับ
Refill 3เมนูที่แบบอยากแนะนำให้คนกิน
แบงค์ทิติ
อันนี้ไม่ใช่ค่ะ ตืด
ก็เมนูเด็ดใช่ไหมครับ มีไอซ์อเมริกาโน่ของเราก็กำลังจะ blend ใหม่ ก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบ blend ที่ผมตั้งใจที่จะ blend ให้ทุกคนได้ลองชิมกันนะครับ แล้วก็จะมีพวก Newton Theory ที่เราคิดค้นขึ้นมาเอง รวมถึงตัว dirty ที่เราก็ใช้เวลาในการแบบค้นหาสูตรนมมาอย่างยาวนาน
เออ
ยังไงก็ลองมาชิมกัน
แล้วก็เมนูนี้ด้วย พูดถึงเมนูนี้หน่อย
แล้วก็มีเมนูนี้เลย น้องใหม่ล่าสุด Refill Your Mood ยังไงก็ใครที่ชอบความแบบ creamy หวานหอมมะพร้าวที่ผสมกับกาแฟอย่างลงตัวก็แนะนำเมนูนี้
ถูกต้องค่ะ ก็มากันเยอะๆนะคะ ก็คือสามารถมาได้ทั้งที่หน้าร้านแล้วก็ Delivery เลยนะคะเย้
ใช่ครับผม มากันเยอะๆนะจ๊ะ
ขอบคุณนะ บ๊ายบาย
เจอกัน
เจอกันค่ะ